Hyundai เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่หลายคนอาจไม่คุ้นชิน แต่ในตลาดอเมริกาเขาสามารถครองสัดส่วนไปได้ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา เป็นรองแค่ Ford Toyota และ General Motors เท่านั้น แปลว่าในตลาด global เขาได้รับการยอมรับไม่น้อย ซึ่งสเปคที่เข้ามาขายในไทยเป็น global model ที่ออปชั่นจัดเต็มใกล้เคียงกับที่อเมริกา แต่ปรับบางส่วนให้อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายไทยนะครับ Hyundai จึงจะเป็นรถอีกแบรนด์ที่คุณจะได้สเปคใกล้เคียงกับ global model มากที่สุด ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันกับ Hyundai Ioniq 5 หรือ Ioniq ห้า งานดีไซน์ของเขาใช้คำว่า Cyber Retro คือมันจะเป็นแนวคิดดีไซน์ย้อนยุค มาใส่ความเป็นดิจิตอลแบบโลกอนาคตลงไป ทำให้ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์ คันนี้จะเป็นอีกคันหนึ่งที่ดูไม่เก่า แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี รวมถึงมีโอกาสเป็นรถในตำนานที่หลายคนใฝ่ฝันด้วยนะครับ คันนี้เขายังมีกิมมิคด้านงานดีไซน์ไว้รอบๆคันเช่นกัน ทั้งไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว หรือแม้แต่ในห้องโดยสาร ซึ่งเราจะสัมผัสมูดการออกแบบของเขาได้ทั่วทั้งคัน Ioniq ห้า ทำระยะวิ่งได้ไกลสุดในรุ่น Exclusive อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชาร์จ และเป็นมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วย แอดแอบคูณ หนึ่งจุดสอง ให้เพื่อเทียบเป็น เอ็น อี ดี ซี ก็จะได้ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ซึ่งจะไปสูสีกับ Sealion เซเว่น ตัวนั้นรุ่น Long Range สามารถทำระยะวิ่งได้ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นั่นเอง ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ แต่ที่คันนี้เหนือกว่าก็คือ เทคโนโลยีการชาร์จ แปดร้อย โวลต์ ทำให้ขณะที่จอดแวะปั๊มและชาร์จเพียง สิบถึงสิบห้า นาที ก็สามารถเพิ่มระยะวิ่งไปได้อีก สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งในไทยตอนนี้รถที่มีเทคโนโลยีการชาร์จ แปดร้อย โวลต์ เช่นเดียวกันนั้นจะมี XPeng Hyptec Audi e-tron และ Porsche Taycan นอกจากเรื่อง range และความไวในการชาร์จที่น่าสนใจแล้ว เทคโนโลยีช่วยเหลือในการขับขี่ทั้ง Blind Spot Monitor ก็มีแสดงบนหน้าจอด้วย แบบเดียวกับที่มีในเกียร์ ซึ่งส่วนนี้ช่วยได้มากสำหรับผู้ขับ เพื่อความปลอดภัยในการเปลี่ยนเลน และช่วยแก้เรื่องจุดอับสายตาได้ดีครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ให้มาอย่างครบครัน และดูล้ำสมัย เซอร์ไพรส์อย่างถัดมาก็คือเบาะหลัง ที่มองจากภายนอก ผมก็ไม่คิดว่ามันจะกว้างและนั่งสบายได้ขนาดนี้ ground clearance ที่กำลังดี และอาจจะเพราะการออกแบบของหลังคาที่ไม่ใช่ทรงแบบคูเป้ ก้าวขึ้นและลงรถหัวไม่ชน จุดนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจ แม้หน้าตาจะดูไซเบอร์เรโทรแต่แรงม้าที่ให้มาอย่างที่เราได้ลองขับก็คือตัว First Edition นะครับ สามารถรีดแรงม้าได้มากถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียว และมีแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งทาง Hyundai เขาแจ้งว่าตัวแรงม้าจริงๆแล้ว ทางวิศวกรสามารถทำให้แรงกว่านี้ได้นะครับ แต่แน่นอนว่าเรื่องระยะวิ่งก็จะน้อยลงไปตาม ซึ่งถ้าใครอยากจะได้ตัวแรง ทางทีมงานก็ขอผายมือให้กับ Ioniq 5 N ซึ่งแรงม้าไปอยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ แรงม้า ทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สามจุดสี่ วินาที และมีค่าตัวอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ซึ่งเบรกและระบบความปลอดภัยจะถูกอัปเกรดตามไปด้วยให้สอดคล้องกับแรงม้าของตัวรถนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเพียงต้องการรถที่เน้นใช้งานทั่วไป มีความเป็นพ่อบ้านสายซิ่ง Ioniq ห้า ที่ Hyundai ทำตลาดในประเทศไทยอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆแล้วล่ะครับ ในไทย Hyundai จะทำตลาดหลักๆสำหรับ Ioniq ห้า ด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ ก็คือตัวท็อป First Edition รุ่น Exclusive และรุ่น Premium Premium จะมีระยะวิ่งอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี มีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้เบาสุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรุ่น Exclusive ระยะวิ่งต่อการชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อป First Edition ระยะวิ่งต่อชาร์จอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร มีค่าตัวอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรุ่นที่ผมจะพาไปชมก่อนจะไปทดลองขับกันก็คือ รุ่น Exclusive ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาเต็ม หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ของแถมอื่นๆก็ตามนี้เลย ได้แก่ประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบ Home Charger พร้อมติดตั้ง และรับประกัน Home Charger สาม ปี ค่าแรงเช็คระยะครั้งที่ หนึ่งถึงสิบ นาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ไฟฟ้าแรงดันสูง แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันตัวรถ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางนะครับ ส่วนสีตัวถังภายนอกก็จะมีให้เลือกด้วยกัน สาม สีนะครับ ก็คือสีทอง Gravity Gold Matte ภายในสีเทา Dark Pebble Gray สีขาว Atlas White ภายในสีดำ Obsidian Black สีดำ Abyss Black Pearl ภายในสีดำ Obsidian Black นะครับ จากที่ผมได้รับแจ้งจากทีมงาน Hyundai มา ตัวแบตเตอรี่ถ้ามันเสื่อมสามารถถอดเปลี่ยนโมดูลแบตเตอรี่ได้ด้วย ช่วงล่างด้านหน้าของคันนี้ให้มาเป็น MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็น Multi-Link นะครับ มี High Performance Damper ซึ่งจะปรับแรงสะเทือนตามย่านความเร็ว ขับช้าๆ ตัวรถก็จะออกนุ่ม แต่ถ้าขับเร็วขึ้นมันก็จะ firm ขึ้น ช่วยในการควบคุมที่ดีมากขึ้นนะครับ ขนาดและมิติตัวถัง ยาว สี่พันหกร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้า มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สามพัน มิลลิเมตร หรือ สาม เมตรพอดีเป๊ะนะครับ ระยะต่ำสุดใต้ท้องรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถเปล่าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแบตเตอรี่นะครับ รูปทรงของเขาจะเป็นแฮชแบ็ก เทียบขนาดกับรุ่นอื่นก็จะใกล้เคียงกับ Tesla Model Y นะครับ ซึ่ง Tesla Model Y จะมีขนาดมิติตัวถังที่ใหญ่กว่านะครับ เว้นแต่ว่าตัวฐานล้อของ Tesla Model Y จะแคบกว่า โดยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ด้านหน้ามีช่องเก็บของขนาด ห้าสิบเจ็ด ลิตร ซ่อนอยู่ใต้ฝาปิดด้านหน้านะครับ และฝากระโปรงหน้าก็เป็นโช้คผ่อนแรงด้วย ส่วนที่เก็บของด้านท้ายเนี่ย ตัวประตูฝาท้ายสามารถเปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ผมลองเตะเปิดแล้วไม่เจอ kick sensor นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มให้กดเปิดฝาท้ายอยู่เช่นกัน สามารถเก็บของได้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตร หากยังไม่พับเบาะ อันนี้สเปคจาก spec sheet เลยนะครับ แต่ถ้าพับเบาะเนี่ยก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตร ตัวเบาะสามารถพับได้ราบเรียบอีกด้วยนะครับ ใครสายแคมปิ้งนี่อาจจะเหมาะ แล้วก็มีที่เก็บของด้านใต้นะครับ มีห่วงเอาไว้ลากจูง มีกล่องอุปกรณ์หัว Vehicle to Load นะครับ เอาไว้แปลงกระแสไฟเพื่อจ่ายออกจากตัวรถ กล่องอุปกรณ์ชุดซ่อมยางฉุกเฉิน มีตัวอุปกรณ์ชุดซ่อมยางแล้วก็น้ำยามาให้นะครับในกล่อง แอบแงบด้านใต้ดูเจออะไรก็ไม่รู้ด้วยครับ ใครรู้มาเม้นบอกกันหน่อยนะครับ ขุมพลังขับเคลื่อน ถ้ารุ่นพรีเมียมก็จะให้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Motor นะครับ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนขนาด ห้าสิบแปด กิโลวัตต์อาว รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบจุดห้า กิโลวัตต์ และ ดี ซี สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือว่า แปดร้อย โวลต์ นะครับ Ultra Fast Charging ซึ่งให้มาตั้งแต่รุ่นพรีเมียมเลย สมรรถนะอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน แปดจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุดของคันนี้สามารถ take ได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะวิ่งสูงสุดต่อชาร์จก็คือ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นั่นเองครับ ส่วนรุ่น Exclusive ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Motor เหมือนกัน กำลังสูงสุดคันนี้จะสูงขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาว รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี สูงสุด สิบจุดห้า กิโลวัตต์ และ ดี ซี สูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แบบ Ultra Fast Charging นะครับ สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาเคลมไว้ที่ เจ็ดจุดสี่ วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทางวิ่งสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร ต่อชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ ในเรื่องของการชาร์จ ฝาชาร์จจะอยู่มุมขวาด้านท้าย ซึ่งเป็นฝาเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ ตัวหัวชาร์จก็จะรองรับตามมาตรฐานของประเทศไทยนะครับ เป็น ซี ซี เอส ทู Combo แบบ เจ็ด รู ที่กำลังไฟ สิบจุดห้า กิโลวัตต์ ชาร์จกระแสสลับจนเต็มได้ใน หกถึงแปด ชั่วโมง ขึ้นกับกำลังไฟที่ตู้ชาร์จนะครับ ส่วนชาร์จกระแสตรง ห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ห้าสิบหก นาที แต่ถ้าชาร์จแบบ Ultra Fast Charge ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบแปด นาทีเท่านั้นครับ และตัวนี้ยังรองรับ Vehicle to Load ด้วยครับ ซึ่งจ่ายไฟได้ไม่เกิน สามจุดหก กิโลวัตต์ และจ่ายไฟได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า แอมป์ หมายเหตุว่ากำลังไฟ Max กิโลวัตต์ในไทยตอนนี้ที่ search หาข้อมูลมา เฉลี่ยแล้วตู้ชาร์จของเราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่สอง กิโลวัตต์ หรือตามนี้นะครับ อ้างอิงข้อมูลจาก Spotlight ซึ่งหมายความว่าถ้าตอนจอดชาร์จจริงๆ หากต้องการจะชาร์จจนเต็ม อาจจะใช้เวลานานกว่าที่แจ้งไว้ครับ ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Panoramic Pixel แอล อี ดี นะครับ หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมพิกเซลเล็กๆ เรียงซ้อนกัน ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ กระจกบังลมหน้าแบบ Acoustic Glass เก็บเสียงนะครับ ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้ว สเปคยางเป็น สองสามห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า เบาะหุ้มวัสดุ Eco Friendly นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า จอมาตรวัด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สอง โซน ระบบความปลอดภัย Hyundai Smart Sense ครบชุด และตัวคอนโซลกลางสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า สามารถปรับเลื่อนได้ และก็ไม่ได้หนักด้วยนะครับ เหมือนเรากำลังเลื่อนเบาะอย่างไงอย่างนั้น ระบบเครื่องเสียง Premium Bose ลำโพงให้มา แปด ตัว แล้วก็มี External Amplifier ด้วยนะครับ ส่วนรุ่น First Edition หรือตัวท็อปนะครับ อุปกรณ์เพิ่มเติมจากรุ่น Exclusive ก็จะมียาง ยี่สิบ นิ้ว สเปคคือ สองห้าห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ และลายล้อแบบเฉพาะของ First Edition นะครับ ซึ่งเขาเปรียบว่าเป็นลายลมกรด ตัวนี้จะช่วยแหวกลมที่ซุ้มล้อได้ดี ทำให้เบรกไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ แต่ระยะทางวิ่งด้วยล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วก็จะลดลงนั่นเอง และตัวยางก็จะเป็น Michelin Pilot Sport อี วี นะครับ ยางคุณภาพสูง เบาะคนขับปรับนอนแบบ Zero Gravity ได้ ระบบเบาะอุ่นหรือเย็นที่เบาะคู่หน้านะครับ ตัวเบาะก็จะมี Memory Seat ตำแหน่งคนขับ สอง ตำแหน่ง และก็ได้หลังคาแก้วพร้อมม่านบังแดดไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่น First Edition แต่ถึงอย่างนั้นทั้ง สาม เกรดรุ่นก็ได้ระบบความปลอดภัยมาอย่างครบครันนะครับ ซึ่ง Hyundai ให้ความสำคัญโดยให้มาเท่าๆกันทุกเกรดรุ่นเลย ได้แก่ม่านถุงลมรอบคัน หก ตำแหน่ง ด้านหน้า ด้านข้าง และม่านถุงลม ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอส เอ ซี ระบบช่วยหยุดรถเมื่อเกิดอุบัติเหตุ Multi Collision Brake หรือ เอ็ม ซี บี นะครับ ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส ระบบเซ็นเซอร์ระยะการเข้าจอดด้านหน้าและด้านหลัง กุญแจ Immobilizer ชุดซ่อมยางฉุกเฉิน ที เอ็ม เค และระบบ วี อี เอส เอส จำลองเสียงเครื่องยนต์เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนเดินถนนนะครับ และก็ยังมี Hyundai Smart Sense ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูง ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Smart Cruise Control with Stop and Go เตือนและเบรกอัตโนมัติเมื่อตัดผ่านสี่แยก เอฟ ซี เอ Forward Collision Avoidance Assist ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยขับขี่ในเลนตามรถคันหน้า แอล เอฟ เอ ระบบเตือนและเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลัง อาร์ ซี ซี เอ ระบบเตือนในจุดอับสายตา บี ซี เอ ระบบเตือนการเปิดประตูกรณีมีรถแล่นมาด้านหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้ดีมากๆสำหรับพ่อบ้านที่มีลูกเล็กเด็กแดงนั่งท้ายนะครับ ระบบกล้องมุมอับสายตา บี วี เอ็ม ระบบเตือนผู้ขับขี่ให้มีสมาธิ หรือว่า ดี เอ ดับเบิลยู Driver Attention Warning ส่วน ไอ พี Rating ของคันนี้ หรือระดับมาตรฐานการกันฝุ่นและกันน้ำ จะอยู่ที่ ไอ พี หกเจ็ด หรือเทียบเท่ารถไฟฟ้าทั่วไป สามารถขับลุยน้ำได้ไม่เกินดุมล้อ หรือต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เพื่อความปลอดภัยของตัวแบตเตอรี่ และชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนครับ หลังจากที่ได้ลองขับระยะสั้นๆ ในระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร โดยประมาณ ซึ่งเป็นรุ่น First Edition นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเขาไม่ได้นุ่มอย่างที่คิด แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะแย่นะครับ แม้ผมจะขับเปลี่ยนเลนไปมา คนนั่งหลังแจ้งว่าไม่เวียนหัวใดๆครับ อาจจะเพราะมีพื้นที่ขาที่กว้างด้วย ตัวพื้นที่เบาะตอนหลัง ถ้ามองจากภายนอก คนอาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะกว้าง แต่ถ้าได้ลองนั่งดู มันกว้างนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวกว้างกว่า Volvo อี เอ็กซ์ เก้าสิบ หรือ Toyota Corolla Cross อีกครับ ถ้าถามว่าคันนี้เหมาะกับใคร โดยส่วนตัวผมมองว่าคาแรคเตอร์ของเจ้าคันนี้ไปทางพ่อบ้านสายซิ่ง หรือคนที่ชอบการขับรถซะมากกว่า เพราะค่อนข้าง firm ตีวงเลี้ยวได้แคบพอๆกับเก๋ง compact ทั่วๆไปเลย ก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า เมตร ส่วนเรื่องการบังคับเลี้ยว อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ผมชอบมากครับ เพราะความไวต่อการบังคับเลี้ยวทำมาดีมาก ไม่ไวเกินไป หรือช้าเกินไปครับ แถมปรับได้ตาม speed ของตัวรถอีกด้วย การเก็บเสียงลมในห้องโดยสารทำออกมาได้ดี ขับง่าย ขับดี สิ่งอำนวยความสะดวกให้มาพร้อมนะครับ และเป็นรถอีกคันที่น่าใช้งานมากจริงๆ น่าเสียดายที่ถ้าเรามีเวลาอยู่กับเจ้าคันนี้นานอีกสักหน่อย เราก็น่าจะเก็บอาการอื่นๆได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งหากคุณผู้ชมที่สนใจเจ้า Ioniq ห้า คันนี้ ผมขอเชียร์ให้ไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพราะหากเทียบกับราคารถและการแข่งขันในตลาดแล้ว ต่อให้คันนี้จะได้ แปดร้อย โวลต์มาก็จริง แต่ใน segment นี้ถือว่าราคาค่อนข้างแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าว่ากันที่ หนึ่งจุดหก ล้าน ก็มีอีกหลายตัวเลือกเลยที่เป็น แปดร้อย โวลต์ และเป็น เอส ยู วี อีกด้วยครับ แต่ถึงอย่างนั้นการบริการของ Hyundai เขาก็คุณภาพจริงๆ อันนี้อยากให้ไปสัมผัสด้วยตนเองเช่นกันครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ และหากมีข้อเสนอแนะอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้เลยเช่นกันครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ